มันพ่อแม่ภาษาอะไรตั้งคิดยังไงอยู่หมูหมากาไก่มันยังรักลูกมันไปปวดซ้ำซ้ำไปปวดไม่ได้แล้วการบีบแตรปวดเนี่ยมันจะบีบแตรปวดที่ขบวนเสด็จได้ยังไงมันก็เป็นไปไม่ได้นอกจากบีบแตรเออกับให้กับตํารวจที่รักษาความปลอดภัยต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อน้องตะวันด้วยครับที่ศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัว ถึงแม้คุณพ่อจะอ้างเหตุผลสารตามากมายและเกินว่าลูกสาวจะเป็นจะตายยังไงก็ขอให้ปล่อยถ้าได้ออกมาแล้วจะบังคับให้เลิกยุ่งเกี่ยวกับการเมืองซึ่งทั้งหมดนี้มันไม่ใช่เลยนะครับในสายตาของประชาชนคนทั่วไปคําตัดสินของศาลท่านสังคมเห็นว่ามีความบริสุทธิ์ยุติธรรมเป็นธรรมที่สุดแล้วครับเพราะศาลท่านมองว่าตะวันกับแรงและพรรคพวกนี่มีพฤติกรรมทําผิดซ้ําซากซ้าซ้อนไม่เข็ดหลาบไม่หลาบจํา หาเรื่องอดอาหารหาเรื่องประท้วงต่างๆทําตัวให้ไม่สบายพอเอาไปรักษาหายก็อารวาสป่นป่วนคุณพิธาประกันตัวให้ครั้งล่าสุดกระทําการหยาบช้าถึงขั้นก้าวล่วงขบวนเสด็จกรมสมเด็จพระเทพนี่คือเจ้าฟ้าหญิงที่คนไทยรักและเทิดทูนที่สุดพระองค์หนึ่งเลยนะครับคุณไปคุกคามท่านมันเท่ากับเหยียบย่ำย่ำยีน้ําใจคนไทยให้เขาเจ็บปวดเจ็บแขนแสนสาหัสจริงๆมันถึงได้เกิดการลุกฮือขึ้นสีม่วงทั้งแผ่นดินนี่ไงครับ แถมเราไม่รู้หรอกนะว่าใครจะโกรธคุณแค่ไหนใครจะทําอะไรบ้างมันจะอยู่ในสภาพ,พควบคุมไม่ได้น่ากลัวไปกว่านั้นคนที่อาจจะคิดร้ายกับตะวันอาจจะเป็นพวกเดียวกันก็ได้ถ้าเกิดเรื่องร้ายอะไรขึ้นคนพวกนี้ก็จะสามารถเอามาใช้ประโยชน์สร้างความวุ่นวายให้บ้านในเมืองต่อไปได้อีกครับเพราะฉะนั้นอยู่ในคุกต่อไปเนี่ยดีแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องถามก็คือตัวคุณพ่อเองธรรมดาของมนุษย์ทุกคนคนเป็นพ่อเป็นแม่แม้แต่หมูหมากาไก่มันก็ยังรักลูกรักเลือดเนื้อเชื้อไข มันไม่มีพ่อแม่คนไหนที่จะผลักดันลูกให้ไปนในทางที่ผิด<ป>ถ้าเห็นลูกจะทําผิดกฎหมายมันไม่มีพ่อแม่ที่ไหนจะไม่ห้ามปราม<ป>แต่ผมแปลกใจคุณพ่อของตะวันครับที่ผ่านมาตั้งหลายปีตะวันทําผิดกี่ทีซ้ำซากซ้ําสอนท่านไม่เคยคิดจะห้ามปรามท่านไม่เคยคิดจะสั่งสอนลูกท่านท่านมีแต่ผลักหลังหนุนส่งท่านไปแถลงข่าวกี่สำนักท่านไปให้สัมภาษณ์กี่สตอรี่ท่านมีแต่หนุนหลังลูกท่านท่านเห็นว่าเป็นเรื่องถูกต้องเรื่องดีงามท่านชื่นชมลูกสาวท่านด้วยซ้ํา จนกระทั่งมาถึงตอนนี้ความผิดมันถึงตัวมันหนีไม่ได้แก้ไขอะไรไม่ทันท่านจะมาเรียกร้องความเมตตาจะใครซ้าร้ายกว่าน,นั้นท่านไม่รู้ตัวหรอครับพักการเมืองไหนที่อยู่เบื้องหลังใครที่มาล้างสมองลูกสาวท่านตอนนี้พวกนั้นหายไปไหนไอ้คนไหนที่มันเห็นลูกสาวตัวเองในแววตาของตะว,วันมันหายไปไหนแล้วตอนนี้ทุกคนปัดหนีทุกคนบอกว่าไม่เกี่ยวข้องทุกคนผลักหนีลูกสาวท่านกลายเป็นหมาหวัวเน่าท่านจะมาเรียกร้องอะไรหรือว่าท่านก็เป็นอีกคน,นที่ล้างสมองลูกสาวตัวเองเหรอครับ ไอ้มทำเป็นคอมมินิตหลงยุคมาจากไหนโลกเขาไปถึงไหนแล้วอย่าหาว่าก้าวล่วงสั่งสอนกันเลยนะครับคนอายุขนาดนี้ทําไมไม่ทําตัวส่งเสริมลูกให้ได้เรียนหนังสือส่งเสริมให้มีหน้าที่การงานที่ดีถ้าเขารักการเมืองจริงๆก็ไม่ลงสมัครเลยเส้นทางกติกาต่างๆมันมีให้หมดอยู่แล้วท่านคิดอะไรทําไมผลักดันลูกตัวเองให้เหินห่างจากวิถีทางที่ถูกต้องของสังคมเหินห่างจากความสุขความสงบความเจริญก้าวหน้านี่มันพ่อแม่ภาษาอะไร ท่านคิดยังไงอยู่หมูหมากาไก่มันยังรักลูกก็ไม่ได้แม้แต่เลี้ยงลูกคนหนึ่งต่อให้ไม่ดีเลิศก็ไม่เป็นไรขอแค่ให้เป็นคนดีขออย่าให้สร้างปัญหากับสังคมอย่าทําให้คนอื่นเดือดร้อนสิ่งที่ตะวันทํามามันเกินกว่าคําว่าความเห็นต่างมันเกินกว่าคําว่าประชาธิปไตยแล้วนะครับแบบนี้เขาเรียกว่าภัยสังคมคุณพ่อที่ให้ท้ายผลักดันลูกให้เป็นอย่างนี้ผมคิดว่าคุณไม่มีสิทธิ์เรียกตัวเองว่าเป็นนักปฏิวัตินักอุดมการณ์อะไรทั้งนั้น คุณเป็นได้แค่พ่อแม่แย่ๆที่รังแกแม้แต่ลูกตัวเองเท่านั้นแหละครับ